คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่ชาวออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับผมก็ช่องน้องมหาโนนะวันนี้เนี่ยก็ขอกลับมาเล่นเกมเทพเจ้าแมวทองหน่อยละกันนี่มันต้องมีคำแบบเปิดด้วยกันยกยอปอปั้นไปก่อนนะสำหรับเกมนี้ใครที่สนใจเข้าถูกกลุ่มไปดูตากระแตก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์และที่ปักหมุดนะครับผมอ่ะ มา Lucky neko โอ้โห สมัยไหนแล้วว่าได้แต่ 9,000 เนี่ยแล้วนะ น่าจะนานแล้วนะ Lucky neko นะไม่ได้ลงไม่ได้เล่นเลยด้วยนะวันนี้เริ่มกันที่ bet 5แล้วกัน bet 5 auto 30ไป 3 55 150 บาท ประเดิมไปก่อนประเดิมไปก่อนอย่าไปเยอะ <coughs> อ่ะเปิดเทอร์โบไปฮะ ยังไงสิ <coughs> แล้วทำไมมันไปออกทรงจ่ายยากซะงั้นล่ะ bet 5เออแต่มันก็ต้องซื้อ free game ไหมโดนแต่ผมเอามาแค่ 2,000 ไง จะพอซื้อ free game กับเขาปะนะ <coughs> ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูนะ <coughs> กดมือฮะ <coughs> ซื้อเลยไหม <laughs> ซื้อเลยไม่น่ารอด ขยับ bet เล่นๆไปก่อนแล้วกันอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่ารีบอย่ารีบ300 บาทจัดไป ผมพยายามจะเน้นเป็น auto แล้วกันนะวันนี้นะ ไปฮะยาวๆฮะ <coughs> ปุ้ง ปุ้งปังปังเป้งยังไง โอ้ย auto ไม่ออกเลย มีแต่คูณ สงสัยต้องซื้อฟรีเกมจริงๆแล้วไม่รู้นะ เออ นะ bet 30 auto 30โอ้โหแม่งเยอะนะ900 บาทนะ นี่คือซื้อฟรีเกม bet 10 750ได้เลยนะ แต่เราเลือกที่จะ auto แล้วนะ เราเลือกที่จะ auto เราเลือกที่จะไม่ซื้อไง โบ๊ะบ้าเบ๊ะโบ๊ะบ้าเบ๊ะ เออ อือหือ โอ้โห ไปฮะน้องนา auto ต่อกดมือต่อไม่ใช่ auto โอ้โห โอ้ทำไมไม่มีอะไรออกมาเลยนะคอมโบเนี่ย โอ้ยโทษนะผมยอมแล้วว่ะซื้อเลยละกันนะ ถ้ารออย่างนี้เนี่ยผมว่า combo ไม่ออกแน่ๆ เออซื้อไปเลยนะวัดใจไปเลยว่า เราจะอยู่รอดหรือเปล่า750นะ สวย โอ้ย มาโอ้ยเนี่ยกูว่าแล้ว Lucky neko ไม่เป็นอย่างนี้ตลอดนะ พอออกจาก free game ปุ๊บเนี่ยหรือว่า combo ดีๆเนี่ย จอมันจะกระพริบ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ <coughs> โอ้ซื้อไป750จ่าย472ตายละ อย่างนี้ไม่คุ้มนะ นี่รอกันมา6 นาทีแล้วนะ ยังไม่เห็น combo ที่แบบ สวยๆจาก Lucky เลยนะ สงสัยเล่นกันอีกยาวมากวันนี้ เออ สวยอุ้ยคูณ6อ่ะเฮียแม่งโดน6 บาท3 6 บาท คิว อ่ะเอาละมันอยากหมดก็ เต็มที่เลยนะ เอ้าเฮ้ยหมุน เดี๋ยว เฮ้ยอย่าโอ้โหโทษนะสวยละ แม่งเกมก็ไม่จ่ายไม่พออยู่แล้วยังหมุนเน็ตหมุนอีก อ้าว ไปยังไงล่ะทีนี้ อ้าว ยาวแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วนะเดี๋ยวผมขอไปแก้ปัญหาก่อนมันเกิดจากอะไรวะเนี่ยเน็ตเราใช่ไหม อ่ะแล้วนะมาละนะไม่รู้ว่าเป็น ผมก็ไป รีเกมมาหนึ่งรอบเนาะก็เล่นได้ปกติละนะครับผม น่าจะเน็ตแหละเมื่อกี้จังหวะมันค้างพอดีเนาะ แต่ก็ช่างแม่งเถอะเน็ตไม่มีผลอยู่แล้วนะถ้ามันจะหมดก็คือหมดนั่นแหละ ไป โอเคก็ สำหรับ Lucky Neko วันนี้รู้อยู่แล้วนะว่าไม่รอดนะผมก็เลยเอาทุนมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ 2,000 เองนะ ก็เล่นไปมันก็เพลินๆเท่านั้นแต่ถ้ามัน free game ดีหรือว่ามันมี combo ดีกว่านี้เนี่ยไม่ได้ทำให้เราแบบเล่นได้เพลินมากกว่านี้นะแต่ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่แปลว่าตกลงนะกูไม่ยอมมึงละตอนนี้นะไปเล่นเกมอื่นดีกว่าแล้วนะใครอยากสนใจเนาะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกเกมอื่นนะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วนะสวัสดีครับผม